สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek 5.0 ครับวันนี้จะมาชวนคุยผ่านมุมมองบูรณาการนะครับในเรื่องของเศรษฐกิจการเงินโลกและไทยเรานะครับ คนวิเคราะห์เศรษฐกิจการเงินระยะสั้นมีมากมายนะครับคำว่าเศรษฐกิจระยะสั้นก็ประมาณสัก นะ1-3 เดือนนะครับ3-6 เดือนไม่เกิน1ปีนะครับก็เรียกว่าเป็นการวิเคราะห์เศรษฐกิจการเงินระยะสั้นนะครับมีมากมาย นะแต่ทำไมนะครับนะคนวิเคราะห์นะเศรษฐกิจการเงินในระยะกลางและยาวเนี่ยมีน้อยคนนะเคยสงสัยไหมครับนะ เพราะว่านะความแม่นยำนั่นเองนะบางคนนี่นะครับก็ติดในเรื่องของเครดิตนะความน่าเชื่อถือนะถ้าสามารถพยากรณ์ในระยะสั้นนะครับ1เดือน2เดือน3เดือน นะได้ถูกต้องแม่นยำนะครับก็จะมีผู้เชื่อถือมาก ส่วนในการพยากรณ์ในระยะกลางและยาวเนี่ยก็คือในระยะเวลาเกินกว่า1ปีขึ้นไปนะหรือว่า 2-3 ปีขึ้นไป เนื่องจากมันระยะเวลายาวนานนะครับก็ไม่ทราบว่ามันจะเกิดปรากฏจริงเท็จประการใดนะมันพิสูจน์ไม่ได้นะเพราะฉะนั้นจึงทำให้ คนจำนวนมากนะครับมาจับประเด็นวิเคราะห์เศรษฐกิจการเงินในระยะสั้นมากกว่าในระยะกลางและยาวนั่นเอง นะมันเกี่ยวข้องกับความน่าเชื่อถือด้วยนะ อย่างช่องผมเนี่ยนะครับเราลองจินตนาการดูนะครับลองนึกดูนะว่า ถ้าเกิดช่องผมเนี่ยนะเพิ่งเกิดขึ้นนะครับหลังโควิด -19 นะมีการวิพากษ์วิจารณ์วิเคราะห์เศรษฐกิจการเงิน ทั่วโลกรวมถึงไทยเรา นะในระยะสั้น 1-3 เดือนนะ 3-6 เดือนหรือไม่เกิน1ปีเนี่ยนะ มันก็คง มีมากมายนะครับในขณะนี้ที่ผมมองเห็น นะที่คนวิเคราะห์เศรษฐกิจการเงินโลกและไทยในขณะนี้ แต่เนื่องจากว่าช่องผมเนี่ยมันเกิดขึ้นตั้งแต่ต้นปี 2018 นะย้อนไปประมาณ2ปีครึ่ง นะผมได้ปูพื้นฐานนะครับได้พูดถึงเรื่องระบบเศรษฐกิจการเงินในโลกปัจจุบัน พูดถึงสถานการณ์เหตุการณ์ต่างๆข่าวสารทั่วโลกนะครับในเรื่องของเศรษฐกิจการเงินการเมืองสังคมแล้วก็ภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับพูดถึงเรื่องของบทบาทนะครับของชาติมหาอำนาจนะครับที่กระทำต่อกัน มีขั้วมีข้างอย่างไรนะครับแล้วก็ มีกลเกมอย่างไร นะ ในตลอด2ปีครึ่งที่ผ่านมานะจนหลายครั้งนะครับผมก็พูดไว้ตั้งแต่เนิ่นๆนะครับถ้าย้อนไปในปี 2018 นะว่ามีอันตรายอะไรรออยู่ หลายครั้งที่ผมพูดถึงคลิปผมจะบอกว่านะขอทุกท่านฟังนะครับแล้วก็นำไปปกป้องตนเองและครอบครัว นะเพราะว่าผมเห็นวิกฤตนะ ต่างๆนะหรือว่าสถานการณ์ที่ไม่น่าไว้วางใจเนี่ยมันคืบคลานเข้ามา พอสิ้นปี 2018 นะครับเข้าปี 2019 นะครับนะผมก็ยิ่งเตือนถี่ขึ้นนะมีการพูดบ่อยขึ้นนะเกี่ยวกับสถานการณ์ต่างๆนะโดยเฉพาะหลังๆนะครับ ในช่วงประมาณปลายปี 2019 เนี่ยผมพูดถึงเรื่องของการกระจายทรัพย์สินไว้เลยนะความเสี่ยงต่างๆในเรื่องของ เศรษฐกิจการเงินนะครับในเรื่องของการเมืองสังคมแล้วก็ภูมิรัฐศาสตร์โลก นะความเสี่ยงนับตั้งแต่เงินฝืด นะครับคือเงินหายากนะครับแล้วก็เงินเฟ้อนะก็คือมูลค่าของเงินที่อาจจะลดน้อยถอยลงอย่างรวดเร็วในอนาคต แล้วก็เศรษฐกิจตกต่ำซบเซาครั้งใหญ่สุดทั่วโลกซึ่งผมเรียกมันว่า Global Great Depression นะครับผมพูดไปตั้งแต่เดือนกันยายนตุลาคม พฤศจิกายนแล้วก็ธันวาคมของปีที่แล้วนะ 2019 แล้วผมก็เตือนว่ามันอาจจะมาเร็ว กว่าที่คิดนะฮะมันไม่น่าจะมาช้า เพราะในขณะนั้นนะครับในช่วงปลายปี 2019 เนี่ย มีนักวิเคราะห์ในสหรัฐตะวันตกจำนวนมากนะครับรวมถึงนักเศรษฐศาสตร์นะครับในสถาบันการเงินต่างๆได้พากันคาดการณ์นะครับว่าในช่วงปี 2020 อาจจะเป็นครึ่งปีหลัง หรืออาจจะเข้าไปปลายปี 2020 หรือเข้าไปต้นปี 2021 อาจจะเกิดเศรษฐกิจถดถอยในสหรัฐ และจะส่งผลไปทั่วโลก แต่ผมบอกว่าอาจจะเร็วกว่านั้นนะครับ นะซึ่งผมก็คาดการณ์ว่าจะมีแบล็กสวอนหงส์ดำซึ่งคาดคิดไม่ถึง ผมบอกให้เตรียมตัวไว้ก่อน ดีกว่าเตรียมตัวสายเกินไป สิ่งนี้ผมพูดในช่วงปี 2019 นี่บ่อยถี่เยอะ ให้มีการกระจาย ความเสี่ยงทรัพย์สินต่างๆในสภาวะเงินฝืดต้องเตรียมอะไรเงินสด ในสภาวะเงินเฟ้อต้องเตรียมอะไรทองคำ ในสภาวะเศรษฐกิจตกต่ำซบเซาครั้งใหญ่สุดต้องเตรียมอะไรที่ดินเพาะปลูก นะครับหรือว่าพันธบัตรรัฐบาล ให้กระจายไว้นะครับเพราะว่ามันจะมีความพลิกผันแบบนี้ และให้เตรียมตัวไว้เนิ่นๆนะครับเร็วดีกว่าช้าอันนี้ผมพูดเมื่อปลายปี 2019 พอเข้ามา 2020 นะประมาณปลายเดือนมกราคมกุมภาพันธ์นะก็เกิดวิกฤตโคโรนาไวรัสระบาดที่อู่ฮั่นนะครับของจีน จนกระทั่งมีการล็อกดาวน์นะครับนะปิดเมืองปิดประเทศ ซึ่งผมว่าคาดคิดไม่ถึงนะครับว่าโควิด -19 นี้มันจะกลายเป็น Black Swan หงส์ดำนะที่กระชากให้เศรษฐกิจทั่วโลก นะครับจากที่ชะลอตัวที่เรียกว่า slow down นะลงมาทั้งถึง เรียกว่าหดตัว contraction คือหดตัวนะครับเกิด economic recession คือถดถอย ถ้านึกภาพไม่ออกก็คือ slow down ก็คือขับรถช้าลง จากที่วิ่งไปข้างหน้าด้วยความเร็ว100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงมันชะลอลงเหลือประมาณสัก 40-50 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนเศรษฐกิจถดถอยแปลว่า มันลากภาระ ไปต่อไม่ไหวนะครับเหมือนรถ ที่มันลากภาระขึ้นภูเขามันไปต่อไม่ไหวมันเริ่มถอยหลังกลับ เศรษฐกิจที่เคยพองโตเริ่มหดตัว นะครับลูกโป่งที่มันเคยขยายมันกำลังจะหดตัวนะครับ ก็เรียกว่าเศรษฐกิจถดถอยเพราะฉะนั้นในปี 2020 นี้ นะครับองค์การใหญ่ๆองค์กรใหญ่ๆทั่วโลก นะครับ World Bank ธนาคารโลก IMF กองทุนการเงินระหว่างประเทศหรือ OECD ต่างก็คาดการณ์ไปทิศทางเดียวกัน GDP โลกในปี 2020 ก็จะติดลบประมาณสัก 6 ถึง 9 ถึง 10% ราวนี้นะครับนะขึ้นกับสมมติฐานและการเปลี่ยนแปลงว่ามีการระบาดระลอกที่ 2 ระลอกที่ 3 หรือไม่ในอนาคต เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับนะการวิเคราะห์ ในระยะสั้นเนี่ยนะครับมันก็มีข้อมูลข้อเท็จจริงก็วิเคราะห์ไม่ยาก แต่การวิเคราะห์ในระยะกลางระยะยาวนะครับนะที่เกิน 1 ปี หรือว่า 2-3 ปีขึ้นไป มันต้องมอง โดยเข้าใจพื้นฐานจริงๆของเศรษฐกิจการเงินโลกเข้าใจถึงหลักการการทำงานหลักการหรือพฤติกรรมนะของผู้บริโภค พฤติกรรมนะครับของผู้ดูแลระบบผู้กำกับดูแลระบบธนาคารกลาง รวมถึงรัฐบาลต่างๆนะครับว่ามีทิศทางมีวิสัยทัศน์ในการมองโลกนี้อย่างไร นะ เพราะฉะนั้นนะครับนะสิ่งนี้ผมถึงเล่าให้ฟังนะเพราะมีบางท่านเนี่ยนะก็บอกว่า เหมือนกับว่าผมเนี่ยไปฟังข่าวนะจากช่องอื่นมาไม่ได้วิเคราะห์เองนะแต่เกิดใครย้อนกลับไปดูคลิปเก่าผมตั้งแต่ต้นปี 2018 นะเมื่อผมได้ แปลเรียบเรียงฟังข่าวสารมานะผมใส่มุมมองบูรณาการลงไป เราวิเคราะห์หลายครั้งหลายครานะจนมากระทั่งประมาณปลายปี 2019 นะปีที่แล้ว ย้อนกลับไปดูนะครับกันยายนตุลาคมพฤศจิกายนธันวาคมผมเตือนแล้วเตือนอีกเตือนแล้วเตือนอีก จนหลายครั้งนี้นะครับถูกโจมตีมาจากเหล่าผู้ไม่หวังดีหรือว่าผู้ที่ ขาดสติปัญญาไม่ทราบนะเนื่องจากว่าคลิปผมอาจจะไปรบกวนใช่ไหมรบกวนบางท่านนะบอกเอ้ยผมไม่อยากจะดูคลิปคุณเลยนะคุณคลิปคุณหลุดเข้ามาได้ยังไง ซึ่งจริงๆก็ง่ายๆคุณก็มองข้ามมันไปนะไม่ต้องไปสนใจ แต่มันเกิดประโยชน์กับคนอีกจำนวนมากนะที่เขาเงี่ยหูฟังแล้วเขาก็เอาสิ่งที่ผมเตือนไปปรับใช้นะครับในการกระจายความเสี่ยงทรัพย์สิน ซึ่งผมเตือนไว้แล้วว่าเตรียมตัวเนิ่นๆดีกว่าเตรียมตัวช้าไป เพราะฉะนั้นเมื่อปลายปี 2019 ใครเตรียมตัว พอเข้ามา 2020 นะครับเจอโควิด -19 ซึ่งเป็นหงส์ดำไม่มีใครคาดคิดไม่มีใครคาดคิดถึงผมก็คาดคิดไม่ถึงต้องบอกตรงผมคาดคิดไม่ถึงว่าจะเป็นโควิด -19 ที่เป็นหงส์ดำเข้ามา กระชากจนเศรษฐกิจโลกติดลบรุนแรง หนักสุดในรอบ 150 ปีนะครับ แล้วติดตามดูข้อมูลในปีหน้า 2564 หรือปี 2021 ถ้า GDP โลกติดลบอีกครั้งหนึ่งนะครับ ติดลบ2 ปีติดต่อกัน เมื่อสิ้นปี 64 นะครับเข้าถึงปี 65 เศรษฐกิจทั่วโลกนะครับจะตกต่ำซบเซาครั้งใหญ่สุดทั่วโลก หนักที่สุด นะไม่เคยเห็นมาก่อนนะครับในโลก ผมว่าคนที่มีอายุถึง100 ปีก็ไม่เคยเห็นมาก่อน เพราะมันจะหนักกว่า Great Depression ในช่วงปี 1929 ถึงปี 1939 นะครับ นะผมจึงบอกว่าเตรียมตัวรับมือให้พร้อม มองกรณีที่เลวร้ายที่สุดไว้ด้วยนะครับ เพราะมองระยะสั้นก็ไม่มีอะไรครับนะก็มองกันไปนะฉีดงบเข้ามากู้เงินเท่าไหร่เท่าไหร่ แต่ท่านมองขาดไปในระยะยาวหรือเปล่านะซึ่งสิ่งที่ผมพูดให้ฟังก็ไม่ใช่บอกว่าผมพูดเฉยๆหลายคลิปผมก็ถ่ายดูว่าผมเตรียมตัวอะไรไว้เตรียมตัวอย่างไร ในกรณีที่เลวร้ายที่สุดทั้งเงินฝืดเงินเฟ้อเศรษฐกิจตกต่ำซบเซาครั้งใหญ่สุดทั่วโลก Global Great Depression รวมถึงอาจจะมีภัยพิบัติ นะภัยซึ่ง เป็น Black Swan หงส์ดำตัวถัดไปและถัดไปและถัดไป รวมถึงนะครับวัฏจักรของสงครามความขัดแย้งที่มาจากผลประโยชน์ ที่มาจากปัญหาเศรษฐกิจการเงินทั่วโลก อาจจะนำไปสู่มหาสงครามโลกครั้งที่ 3 ก็ได้นะครับ ซึ่งขอให้มองแล้วเตรียมตัวไว้เพราะทุกสิ่งทุกอย่างมันขึ้นกับวิสัยทัศน์ ถ้าท่านไม่เตรียมตัวไว้เลยมันเกิดขึ้นท่านเตรียมตัวไม่ทันหรอกครับ เพราะทุกอย่างต้องใช้เวลานั่นเอง นะจึงเล่าสู่กันฟังนะครับใครชอบฝากไลค์ฝากแชร์สนใจก็สามารถสมัครติดตามนะครับในช่อง YouTube Channel ArjarnSek 5.0 5.1 นะครับต้องขอขอบคุณในทุกไลค์ทุกแชร์ทุกกดติดตามและสนับสนุนช่องอาจารย์เสกเสมอมานะครับฟังดีๆและใช้สติปัญญา วิจารณ์ญาณในการใคร่ครวญพิจารณาก่อนจึงค่อยเชื่อนะครับจะเป็นประโยชน์กับตัวท่านเองเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ